งานมันก็
เอ้ย
มันโล่ง
อะไรอีกเลย เย้ แกอ่ะชิบหายแล้ว แก เหี้ยอะไรมึงสอนเหี้ยอะไรกู แก
มันมันได้นี่อยู่
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย มันต้องเป็นไม่มีความจริง เหมือนจะเป็น
What the fuck
ยูอุ้ย เอาลูกเหมือนจะเป็น ยูทูบ เราไม่ต้องทำงานให้ตั้นเลี้ยง
แม่งเลย ไอ้เหี้ย มันไม่ให้กูตั้งตัวเลย แต่ก็เอาเถอะนะ สักนิดสักหน่อยหมักนั้นก็คนน่าจะดี
หนูว่ามันน่าจะโล่งเลยนะฝน
เอาเอาเอาละนะ เอาละเอาละตอนนี้นายนั่นเนี่ยโดนพลังของฉันที่สามารถหยุดเวลาได้แล้วล่ะแต่ก็เถอะนะ หยุดเวลาได้แต่ตัวของฉันนั้นถึงจะ ไม่ขยับแต่ฉันก็ขยับอยู่ทุกที่ทุกเวลานะ ไม่ใช่เหี้ยนี่แล้วนี่ ซบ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  จบ ไหนนัก ไหนมักมักเร็ว
เนี่ยถ้าไม่มียุงนอนได้
แม่งเนี่ยโอ้ย แม่งเลย
นั่นน่ะไป
เลโก้เลยกู เอ๊ะทำไมคนทำไมท่าอึ่งมันต่อยไม่เข้า แล้วทำไมท่านี้มันถึงต่อยเข้าวะ
เฮ้ย ไอ้ต้านมึงบ้ามึงจะเสียงดังนะ
ไอ้เอ้ยโคตรจะน่าเบื่อ
มันทำไมมันไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กิน มาตั้งนานแล้วไม่เห็น
เอาเถอะน่า แย่แย่ แย่ที่สุดแย่ชิบหาย ถ้าเด็กนิ้วกลับ มาให้ทุกคนได้ก็คงดี แต่ก็มีแค่พลังแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะทำได้แต่ฉันแค่ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แล้วนะพลังของเจ้า ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่ฉันจะเสีย แต่ฉันจะเสีย แรงไปทั้งหมด เอาละวะ ลองก็ลอง
มีมาตั้ง
ไม่ลองกูก็ไม่รู้
รวยบ้าเลยนะ
ถูกไหมล่ะ
ดูสิ
ไอ้เหี้ยเลย
ไป ที่มาก็ดีอย่าง รวย
พอได้แล้ว เฮีย 今のもあますでめ
ไปดูก็มาก็มา
今のもあますで
น่าจะดูเลย
めงงงตนะ
มันลืม
เบนโมโตไอ้เหี้ยอันนี้หน้าหน้าเป็นหน้าปกใช่ไหมเลย อันนี้เป็น อ่า อ่าหน้าปกคลิป ฮีมาโนอามาแบบนี้แหละเท่เลยอ่ะ โคตรเท่ฮีมานะโม นี่ต้องลงแบบนี้แล้วก็ต้องเอาตัวนี้ขึ้น
โอ้นั่งเป็นหมาหน่อยเลย
อ่า
จะลงก็ไม่ลงจะตก
แล้วก็ลงอีกอ่ะแบบนี้แหละ เฮ้อแม่งเอ้ยโคตรจะยาก เอาละกลางหลังวะ ว้าว กลับมาได้แล้วแฮะ เหี้ย ว้า
มีบ้านบ้านนี้นะ
ว
ตาแสนตาแสน
ไม่จริง กูกูไม่แตกเย้เย้
พ่อ พ่อไอ้อะไรวะ ไอ้แดงไอ้หน่อง
แล้วมันจะได้แตกรอบพ่อมึงพูดมาเกิน
เออ
จะเอายังไงจะเอายังไง อ๋อหาเรื่องแล้วเนี่ยหาเรื่องแล้วเนี่ย
นี่ตั้งหมูที่ แสน
เอ้ยมึงใจเย็นกัน
จ้า
รู้ก็จำแก
ก่อนดิ มึงทำปีอะไรไอ้
แกไม่ได้แล้ว
มึงกล้าทำกูเหรอ
จำได้ว่ามันเกิดมาแต่จำไม่ได้แกไม่ได้แล้ว
ถึงหัวจะเป็น ถึงกูหัวจะเป็นพลาสติกแต่กูก็เก่งกว่ามึงด้วยมึงก็มาดิไอ้เหี้ยมึงก็มาดิไม่เนี่ย มาคนละหมัด อย่าปะ โอ้ย กูไม่ตายเว้ย เมื่อกี้ไม่ได้ต่อยเว้ยเอาเหี้ยแล้วชิบหายแล้ว กูขอ โย่เทงไข่ โอ้โห นี่ โอ้ยเหี้ย อยากตายไหม ไอ้ยังไม่แตก
กลับมา ล้างรถ
มึงอยากเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
นานใช่ไหมว่าล้าง
เออเอาจริง
อะไรต่ออะไร
กูไม่รับผิดชอบนะ มึงต้องรับ มึงเป็นคนทำ ไม่รับใช่ไหมโอเค มึงเรียกยี่อะไรเนี่ยกูบอกว่า จริง ไอ้โย่เป็นอะไรหรือเปล่าไม่แต่ขากูหัก
ตาดมก็ อยู่คนเดียวนี่
ก็มันโง่อ่ะเอาไอ้เหี้ยนี่
ตาดมติ่งอยู่คนเดียว
ทำยังไงดีวะ เหี้ยตายซะแล้วด้วย น้ำยาฟื้นฟูไหมน่าจะได้แหละ
เค
ไปเออ เออ จะได้ไหมวะยี่ยี่ไหลหัวสักนิดสักหน่อยคงไม่เป็นอะไรอันนี้เหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยเหรอ ถ้ากูว่าไม่น่าใช่ ไป ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ไอ้ไอ้นั่น
ได้ไหม ได้สิวะ
ไอ้ไอ้ที
ชิบหายแล้ว
ออกจากโรงเรียนก็มาอยู่กับตาดม
ก็ต้องใช้จริงแล้วสินะ
แล้วก็เอาเข้าทะเบียนบัตรทะเบียน ตาดมเลย
โอลาจาริยาฮงคี
เป็นอะไรลูก
คูคูคาคา
ลอยกลับมาตายไปีโน่น
เซร ซาซา ฟุบ ฟุบเป็นไงหาย
ทุกคน
ทำไมไม่ได้วะ
มา พวกแฟนๆไม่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 มา
ก็ต้องได้ดิ
ใครไม่รู้ไม่มา
เป็นได้ดิวะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง ว้าวว้าวว้าวมาเร็วยังมาอย่า จะไปทำอะไร กูจะไปแทงดาบ
บ้านไม่มีใครใหญ่มาข้างบนอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟักทองทำไมวะ
ยัง
น้องมึงจำไม่ได้เหรอจำได้จำได้กูจำได้แล้ว
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง แล้วก็
ฟุบ
ห้องแอร์อีกห้อง
หมุนแป๊บ
เออหนู
เมียว เมียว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 
เมื่อก่อนไอ้ ห้องยายบุญมันเป็นลูกกรงใช่ไหม ลูกกรงเหมือนบ้านเราเนี่ย
โอเคปะ ปล่อยทุกอย่างเลยเอ้ย ปล่อยกู
เออ
โอ้ยทำไมกูไม่เจ็บมึงวะมึงเป็นกระบอกเพชรไม่ใช่เหรอ แล้วมึงจะแทงหัวกูทำไมเนี่ย
อะไร
กูอยากลองว่าหัวมึง
ทำ
เนี่ยเป็นผิวหนังหรือเปล่าถ้าผิวหนังมันจะ
ทำไม่หมดแต่แต่
ช่วยกูด้วยขากูหัก
สี่
นี่
ช่วยกันด้วยดิขาช้ำ
มันคงสาดอะนะเขาไม่ได้มีในในบ้านแบบเราแบบนี้เออเขามีในเรือนอยู่หน่อยนึง
แม่งไง กูกำลังจะไปช่วยมึงแล้วมึงขอ
แล้วก็สาดในบ้าน
อ้าวโอ๊ย
บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแบบอย่างเราเลย
ไม่เห็นแทงดอกเลย
เขาที่เขาคอยกั้นน่ะเขาพ่นสาด
อะไร แทงตึกปูทำควยเลย
โอ้โหดูมันถ่ายเลย
อ้าวไอ้นี่นี่ ไอ้นี่ แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนยา เฮ้ยมามานี่ ควายควายตายเอง
ส่วนใจดุ
ไอ้ควาย
มันไม่ได้เลี้ยงจะมาดุอะไรเออ ไม่ใช่ได้เลี้ยงมันทำแต่งานจะมาดุตอนไหน
นี่เนี่ย ลบแบบดิจิตอล ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายควาย ควายควายควายไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้ควาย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 
มึงเอ้ยมายายเข้านอนแล้วมึงก็ต้องไปกินข้างในแล้วนะ
ไอ้ควา ย อย่ามึงอย่ามัน
กินตรงนี้แหละ
เอ้ย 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 เอ้ย
เปิดพัดลมให้มัน
เอ้ย
โป๊กโป๊กโป๊ก
ถอดดิ
คุณโป๊ก
อย่าเฮียนี่อันตราย
หลับ
เพราะฉะนั้น
หลับสนิทเลยเนี่ย
ก็ต้องใช้กับคนที่เป็นรูปร่างสีส้มอะมึงว่ามึงว่าใคร
บ้านเราเย็นเย็นไม่เหมือนบ้านกู
ยัด
นอนคืนแต่ก็มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายแต่มันก็หงุดหงิดอ่ะมันร้อนอะบ้านเรา
นี่แหละ
แล้วมันทำงาน
กูอยากไปอะอยากไปอะจะไปอะจะไปเช็คไกอะ อ่ะเหี้ย ทำไมแทงไม่เข้า
ต่อไปเราจะอยู่บ้านภูเดี๋ยวก็อยู่บ้านภูแล้วก็ไป
ผิวหนังผิว โอ้ เฮ้ยกูตายแน่ คือมึงไม่มีเลือดมึงอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมตอนนั้นกูอยู่ได้ คือมึงแทงไม่ลึกหรือไงวะ โอ้เป็นไงครับของผมใหญ่ไหมครับ ไม่โทษเอ้ามึงก็หายอีกนี่หว่า นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรแทงแม่งอ๋อ มึงใช้เครื่องดูดฝุ่นเลยนะ ก็ได้กูได้
เนตันโหใกล้ยังเนี่ย
ให้หนึ่งนะ แต่เด้อเอามาแล้วเปิด เปิดหรือว่าไอ้ควาย อืม โอ้ เหี้ยอะไร อะ อะ อ้าวเรียบร้อยเครื่องดูดฝุ่นหาย เหี้ยอะไรเนี่ยกูเล่นเหี้ยอะไร มันหายไปไหนวะ ก็ต้องอยู่แถวๆนี้ดิ เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว stop แล้วมันจะยาวขึ้นไหม มันยาวขึ้นไหม โอ้โห
เพียงแค่